สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทางรายการนะครับรายการ Financial Shop by KTBST นะครับก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับมาฟังคำแนะนำผลิตภัณฑ์และบริการที่น่าสนใจจากกลุ่มบริษัทของเรากันนะครับพูดถึงเรื่องของเงินทองเงินเงินทองทองแล้วต้องบอกว่าเงินทองเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเราทุกคนนะครับสำหรับในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ในอนาคตต่อไปแน่นอนว่าเรา ควรจะมีการวางแผนทางการเงินเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความสนใจและก็ตระหนักแต่การจะวางแผนทางการเงินให้มีประสิทธิภาพได้นั้นเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสมแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะครับรายการของเราในวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่จะช่วยทุกท่านวางแผนทางการเงินกันนะครับวันนี้เราพูดคุยกับคุณฉัตรพงศ์วัฒนาจิรันนะครับจากฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท KTBST นะครับสวัสดีครับคุณฉัตรพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณเขมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเรื่องของการวางแผนทางการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียวรวมทั้งตัวผมเองด้วยเนี่ยก็ต้องบอกทุกวันนี้ก็ยังเก็บเงิน แล้วก็วางแผนทางการเงินสำหรับการใช้จ่ายในอนาคตว่าเรามีจุดประสงค์สำหรับการใช้ในอนาคตเพื่อการเกษียณแน่นอนว่าการเกษียณน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ยังมีอีกหลายปัจจัยสำหรับในการเก็บเงินเพื่อที่จะตอบโจทย์วัตถุประสงค์ตรงนี้นะครับคุณพงษ์มีอะไรอยากแนะนำมีบริการอะไรที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ครับผม
ต้องบอกว่าเห็นด้วยเลยนะที่คุณเขมพูดมาว่าเงินทองเป็นเรื่องสำคัญบางคนก็บอกว่าเงินทองเป็นของนอกกายแต่จะว่ากันจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตมากๆเลยทีเดียว คือต้องบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์เราทุกคนนะฮะอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในรูปแบบของไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานไปเที่ยวหรือว่ามีชีวิตยามเกษียณที่สุขสบายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าไม่วางแผนการเงินก็จะไม่บรรลุเป้าหมายนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสมมติว่าคุณเขมอยากไปเที่ยวต่างประเทศแล้วกันคุณเขมอยากไปเที่ยวประเทศอะไร
ครับผม ถ้าณตอนนี้ผมอยากไปญี่ปุ่นนะน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ที่ทุกคนอยากไปเนาะเดินทางไม่ไกลใกล้ๆเราครับผม
อ๋ออยากไปญี่ปุ่น สมมุติว่าญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้วกันแต่ถ้าเกิดคุณเขมเนี่ยไม่เคยตั้งเป้าหมายมาก่อนว่าจะใช้งบเท่าไหร่
ใช่
ในการเที่ยวญี่ปุ่นไม่เคยคำนวณว่าจะไปเที่ยวกี่วันนอนโรงแรมแบบไหนคุณภาพในการท่องเที่ยวเป็นยังไงและจะต้องเก็บเงินอีกเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจะต้องเก็บเงินเพิ่มเติมหรือว่าท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะไปสวิตเซอร์แลนด์อยากจะไปอเมริกาอะไรก็แล้วแต่นะแต่ไม่เคยวางแผนไว้เลยว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ถามว่าจะมีโอกาสได้ไปถึงหรือไม่ ก็อาจจะไม่มีหรือไปได้แต่ว่าไปเที่ยวแบบด้วยคุณภาพชีวิตที่เราไม่ได้ต้องการไม่ได้กินไม่ได้ที่พักที่อยู่อย่างที่เราต้องการนี้เป็นต้นดังนั้นคำว่าการวางแผนการเงินจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากอันนั้นเป็นแค่ตัวอย่างเรื่องท่องเที่ยวซึ่งเราไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตมากเท่าไหร่ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่านั้นยกตัวอย่างเช่นว่าอยากจะมีบ้านล่ะหรือว่าอยากจะมีชีวิตการเกษียณที่สุขสบายล่ะแต่เผอิญไม่ได้วางแผนเอาไว้เป็นอย่างดี
ครับ
กลายเป็นว่าบ้านที่เราอยากจะต้องการในอนาคตก็จะได้บ้านหลังเล็กลง หรือว่าซื้อบ้านอย่างหลังที่เราต้องการได้ก็จริง แต่ว่าผ่อนดาวน์ไม่ไหว เพราะว่าไม่เคยเก็บออมเงินไว้ก่อน ไม่เคยมีเงินดาวน์ในจำนวนที่พอเหมาะ และยิ่งที่มันไกลกว่านั้นและมันดูอันตรายกว่านั้นก็คือคุณภาพชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งคนไทยเองเนี่ยจะไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องการวางแผนหลังเกษียณเลย จนกว่าจะอายุสัก 40 ปีและ 50 ปีเป็นต้นนะซึ่งเด็กวัย 30 เนี่ยไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยนะซึ่งกลายว่าพอเกษียณได้ปุ๊บปรากฏว่าก็ต้องดำรงชีพด้วยเงินออมที่มีตามยถากรรมไป มีเงินออมมาเยอะก็คุณภาพดีหน่อยมีเงินออมมาน้อยก็คุณภาพแย่หน่อยเป็นต้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ความสำคัญที่เราจะต้องมาคำนึงในเรื่องการวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้
ครับผม
คราวนี้ทาง KTBST เนี่ยก็ตระหนักถึงเรื่องนี้นะฮะในการที่อยากจะทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ก็เลยผนวกกันนะฮะกับเรื่องความชำนาญในเรื่องของการจัดการลงทุนเนี่ย กับเรื่องการวางแผนการเงินสร้างขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์ม แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น KTBST Wealth Advice นะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยเราในเรื่องของการวางแผนการลงทุนให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะมาใช้บริการเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายมาเป็นหลักแต่เดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายเนี่ยก็สามารถใช้บริการได้ด้วยเหมือนกันนะอันดับแรกของที่เป็นองค์ประกอบแพลตฟอร์ม
ดีครับ
KTBST Wealth Advice เนี่ยแน่นอนว่าต้องเริ่มจากเป้าหมายก่อน แพลตฟอร์มนี้ก็จะมีการให้ตั้งเป้าหมายหลักๆ จากทั้งหมด 6 เรื่องนะที่เราคิดว่ามันน่าจะสะท้อนกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อบ้าน ซื้อรถ แต่งงาน การศึกษาของตนเองหรือว่าการศึกษาบุตรก็แล้วแต่นะการเก็บออมเงินเพื่อการเกษียณที่ดี แล้วก็สุดท้ายก็คือการบริหารการเงินหลังเกษียณด้วย แปลว่าคนที่บอกว่าบรรลุเป้าหมายแล้วทำงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ฉันอยู่ในวัยหลังเกษียณก็สามารถใช้บริการแพลตฟอร์มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะอันนี้คือในเรื่องของตัวเป้าหมายก่อนเป็นหลัก อันต่อมาคือในเรื่องของการออมก่อนใช้ แน่นอนว่าทั้งในเรื่องการวางแผนการเงินต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องออมก่อนใช้ ไม่งั้นใช้ก่อนแล้วจะไม่มีออมนะฮะโดยหลักการออมก่อนใช้มีตั้งแต่ 10% 20% ก็ว่าไปทาง KTBST Wealth Advice เนี่ยก็รวมในเรื่องของการออมก่อนใช้มาด้วย ดังนั้นจึงมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า DCA นะย่อมาจากคำว่า Dollar Cost Averaging แปลว่าเป็นการที่เราตัดเงินจากบัญชีเงินฝากของเราเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนหรือว่าทุกช่วงเวลาเพื่อที่จะเอาเงินเข้าไปออมในกองทุนที่เราต้องการนะครับและแน่นอนว่าเมื่อมีการตัดเงินไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอาเงินไว้อยู่ในบัญชีเงินฝากอื่นที่ได้ดอกเบี้ยธรรมดาแต่ว่าเอาไปบริหารจัดการลงทุนให้ด้วย ดังนั้นเวลาตัดเงินไปก็จะไปลงทุนอยู่ในพอร์ตการลงทุนที่เรากำหนดแบ่งตามระดับความเสี่ยงต่างๆไส้ในของพอร์ตก็จะประกอบด้วย กองทุนรวมแบบหลากหลาย ที่ผู้เชี่ยวชาญเราเนี่ยมีการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้วนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ง่ายสะดวกและทำให้เราสบายใจในการที่จะวางแผนการเงินให้บรรลุเป้าหมายได้
อืมครับผม ตัวนี้แน่นอนว่ามีผู้เชี่ยวชาญคอยกำกับดูแลอยู่ไม่ว่าจะเลือกวัตถุประสงค์ของเราเราจะอยากจะเลือกแบบไหนทั้งการศึกษาซื้อบ้านซื้อรถหรือเพื่อการเกษียณพอเราเลือกจุดวัตถุประสงค์แล้วตัวบริการอันเนี้ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำให้ว่าพอร์ตที่เหมาะสมกับตัวของเราเนี่ย ควรจะเป็นการลงทุนแบบไหนแล้วก็ทางผู้เชี่ยวชาญก็จะเลือกออกมาให้ ใช่ไหมครับคุณพงษ์
นะครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าทาง
อืม
KTBST เนี่ยเป็นตัวแทนในการจำหน่ายหน่วยลงทุนให้กับบลจ.ชั้นนำในประเทศไทยก็หลายแห่งอยู่เหมือนกัน ภายใต้บลจ.ชั้นนำ10 กว่า 20 แห่งเนี่ยก็จะมีกองทุนรวมให้เลือกนับร้อยนับพันนะถามว่าถ้าเกิดเป็นเราเป็นผู้ลงทุนเองเนี่ยอยากจะเลือกกองทุนจะต้องทำไง เราจะต้องมานั่งศึกษานั่งสกรีนต่างๆนานามันก็เป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามนะต้องใช้ทักษะอย่างสูง ทีม KTBST เองเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการ วางแผนการลงทุนการจัดการการลงทุนอยู่แล้ว ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวช่วยเลือกให้แล้วกัน ก็มีกระบวนการในการคัดเลือกกองทุนฮะไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกเชิงคุณภาพ เชิงคุณภาพก็คือดูจากว่าตัวบลจนั้นผู้จัดการกองทุนนั้นมีประวัติความเป็นมายังไงนะมีนโยบายในการคัดเลือกกองทุน คัดเลือกหลักทรัพย์ที่อยู่ในกองทุนอย่างไรบ้าง มีวิธีในการบริหารความเสี่ยงอย่างไรบ้างนะครับ นั่นคือในเรื่องของเชิงคุณภาพ คราวนี้การคัดเลือกเชิงปริมาณก็มีอีกยกอย่างเช่นว่าที่ผ่านมากองทุนนี้มีผลตอบแทนเป็นอย่างไร มีผลตอบแทนสม่ำเสมอ ดีอย่างสม่ำเสมอหรือไม่นะครับ พวกต่างๆนานาเหล่านี้จึงเอามาเป็นเรียกว่าเป็นการกำหนดคะแนนแล้วกัน คือ scoring แล้วก็คัดเลือกออกมาบอกว่านี่แหละเป็นกองทุนที่น่าสนใจ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญคือมันไม่ใช่แค่การคัดเลือกกองทุนรวมอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการทำ asset allocation หรือว่าเป็นการจัดสินทรัพย์ด้วยนะครับ
อา อืม
ซึ่งสินทรัพย์หลักๆเนี่ยถ้าเกิดเอาพูดกันง่ายๆแล้วกัน มันจะมีอยู่ 4 ประเภทหลัก ประเภทแรกก็เรียกว่าเป็น พวกตราสารหนี้ระยะสั้น ไม่ว่าเป็นพันธบัตร ระยะสั้นหรือว่ากองทุนรวมตลาดเงินก็แล้วแต่ อันนี้คือประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 มีความเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เรียกว่าเป็นกองทุนแบบตราสารหนี้ ซึ่งเราเองก็ลงทุนได้ทั้งกองทุนตราสารหนี้ในประเทศ กับกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ นะ
อืมครับ
ต่อมาสินทรัพย์ที่ 3 ก็คือเป็นกองทุนแบบตราสารทุน ก็คือลงทุนหุ้นได้ทั้งไทย แล้วก็หุ้นได้ทั้งต่างประเทศ
อืม
ส่วน asset class หรือว่าสินทรัพย์ตัวสุดท้ายก็คือเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะฮะซึ่งสินทรัพย์ทางเลือกก็มีทั้งอสังหาริมทรัพย์ หรือว่า REIT นะกองทุน REIT นะครับแล้วก็รวมทั้งสินค้าโภคภัณฑ์เป็นต้น ดังนั้นด้วยหลักการในการคัดเลือกหลักทรัพย์ ก็คือคัดเลือกตัวกองทุนรวมที่จะมาอยู่ในการบริหารจัดการ รวมทั้งการจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation เนี่ยสองส่วนนี้มันจะทำให้เกิดเป็นพอร์ตการลงทุนขึ้นมา แล้วนักลงทุนสามารถเลือกได้ บอกว่าฉันรับความเสี่ยงได้แค่ไหน สมมติว่าบอกว่ารับความเสี่ยงได้สูง เรามีพอร์ตที่สำหรับเพื่อให้การเติบโตของผลตอบแทนได้ รับความเสี่ยงได้ปานกลาง เรามีพอร์ตที่เป็นลักษณะสมดุลระหว่างตราสารหนี้ตราสารทุน รับความเสี่ยงได้ต่ำเรามีพอร์ตที่มีตราสารหนี้หรือว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเยอะหน่อย แต่ว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงและให้ผลตอบแทนสูงก็จะน้อยน้อยหน่อยลดหลั่นกันลงมา และสุดท้ายก็เป็นพอร์ตในลักษณะที่เน้นความคุ้มครองเงินต้นถามว่า จะการันตีเงินต้นไหมจริงๆแล้วในเชิงการลงทุนไม่สามารถการันตีได้แต่ด้วยวิธีในการคัดเลือกกองทุนเนี่ยทำให้เราบอกว่างั้นลงทุนที่มีนโยบายการลงทุนแบบความเสี่ยงต่ำแล้วกันอย่างเช่นกองทุนรวมตลาดเงินเป็นต้นก็จะมี4ระดับในการลงทุนให้ได้เลือกกัน
อ่าครับสมมุติอย่างผมเนี่ยผมจะลงทุนเพื่อการเกษียณของ KTBST Wealth Advice นะผมเนี่ยรับความเสี่ยงได้ปานกลาง ผมก็จะทำข้อมูลลงไปในนั้นนะแล้วระบบก็จะไปคำนวณมาให้ว่าพอร์ตสำหรับผมที่จะไปลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางแล้วก็ลงทุนเพื่อการเกษียณเนี่ยหน้าตาออกจะมามันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมฮะระบบก็จะไปเลือกให้ผู้จัดการกองทุนก็จะคัดเลือกกองให้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืมครับผม
นี่ก็ต้องขยี้ต่อเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าอันนั้นน่ะเป็นในแง่ของมิติในเชิงการลงทุนที่เราบอกว่าโอ้เราเป็น
ดูแล้วก็น่าสนใจ ครับผม
ตัวแทนในการจำหน่ายหน่วยลงทุนนะเรามีวิธีในการคัดเลือกกองทุนมีวิธีในการจัดสรรสินทรัพย์แต่อีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือมิติในเรื่องการวางแผนการเงินนะซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า KTBST เนี่ยมีอยู่6เป้าหมายให้เลือกซึ่งอยากจะเลือกเป้าหมายใดก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเลือกเป้าหมายแล้วก็จะมี การกรอกข้อมูลละเพราะว่าเราอยากที่จะให้แพลตฟอร์มเนี่ยเป็นตัวสะท้อนไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ตั้งเป้าหมายดังนั้นอยากจะบอกว่าอยากจะซื้อรถซื้อรถราคาประมาณเท่าไหร่นะมีรถในดวงใจแล้วหยอดจำนวนเงินเข้ามาระบุจำนวนปีว่าอยากจะซื้อรถภายในระยะเวลากี่ปีครึ่งปี1ปี2ปีอันนี้ว่าไปนะครับระบบก็คำนวณมาให้เสร็จสรรพเลยไม่ต้องไปใช้หลักการคณิตศาสตร์อะไรนั่งคำนวณเองนะฮะระบบช่วยคำนวณให้ก็จะออกมาเป็นตัวที่บอกว่าควรจะต้องออมเป็นจำนวนเงินกี่บาทต่อเดือนนะก็
อืม
จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราบริหารจัดการเงินง่ายๆอันนี้คือในเรื่องพวกซื้อบ้านซื้อรถอะไรประมาณนี้ฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการออมเพื่อการเกษียณมันก็จะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งตรงที่ว่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ เราอยากจะใช้เงินในแต่ละเดือนปริมาณกี่บาท หลังจากนั้นเราจะดำรงชีพด้วยเงินที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นระยะเวลาสักกี่ปีไม่ได้หมายถึงว่าจะหมดอายุขัยนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าอยากจะใช้เงินไปเป็นระยะเวลานานแค่ไหน
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนมากกว่าการออมเพื่อการซื้อบ้านซื้อรถโดยทั่วไปแต่ระบบก็จะคำนวณให้อีกเพราะว่าด้วยสมมติฐานต่างๆนานาต้องออมเงิน X บาทต่อเดือนอันนี้ก็จะช่วยเราอีกเราไม่ต้องมานั่งคำนวณเอง
อ๋อ
และนอกจากนั้นความ
อืม
พิเศษของ KTBST Wealth Advice เนี่ยก็คือตอบโจทย์คนที่บอกว่าเกษียณแล้วอยากจะบริหารจัดการเงินก็คือคำนวณอีกเหมือนกันบอกว่าอยากจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ล่ะเงินก็หยอดเงินต้นเข้ามาพอหยอดเงินต้นเข้ามาก็จะมีการคำนวณให้ว่าถ้าหยอดมาเท่านี้ด้วยผลตอบแทนคาดหมายประมาณเท่านี้นะฮะจะได้เงินต่อเดือนมาประมาณเท่าไหร่หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือว่าตัดสินใจละ ตัดสินใจอะไรตัดสินใจในการเลือกพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ 2คือตัดสินใจหยอดเงินเพิ่มเติมในการออมแต่ละเดือนสำหรับคนที่มีเป้าหมายในการออม หรือว่าท่านที่บอกว่าหลังเกษียณแล้วก็หยอดเงินอีกเหมือนกันบอกว่าอยากจะใช้จ่ายเดือนละเท่านั้นเท่านี้บาท แล้วกองทุนที่เป็นแพลตฟอร์ม KTBST Wealth Advice เนี่ยก็จะทยอยถอนเงินออกมาให้จากการขายหน่วยลงทุนในแต่ละเดือนแต่ละเดือนให้ท่านนั่นเอง
อ๋อดีแล้วก็เรียกว่ามีทั้งมีหลากหลายรูปแบบมากในการสร้างผลตอบแทนให้สำหรับผู้ลงทุน และผู้ลงทุนที่สนใจหรือคนที่อยากออมสามารถออม วัตถุประสงค์หลากหลายในเวลาเดียวกันได้ไหมคุณพงษ์สมมติผมอยาก เกษียณด้วยแล้วก็อยากจะซื้อบ้านด้วยก็สามารถทำได้ในสองจุดประสงค์นี้ได้เลยใช่ไหมครับผม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เรากำลังพัฒนาในเป็นเฟสไปนะฮะในเฟสแรกเนี่ยเรากำหนดเป้าหมายแบบเป้าหมายเดียวก่อน แต่ว่าก็จะมีกลไกในการบริหารจัดการกองทุนให้แหละ อันนี้คือในเฟสที่1 เฟสต่อไปเราจะมีการเพิ่มเติมคือ 1 คนสามารถตั้งได้หลากหลายเป้าหมาย แล้วก็มีระบบแดชบอร์ดนะในการที่จะดูว่าตอนนี้แต่ละเป้าหมายมีการบรรลุแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้ติดตามการวางแผนการลงทุนของเราได้ง่ายขึ้นและเดี๋ยวเฟสต่อไปก็จะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอีก ด้วยการผูกกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เป็นคู่ค้าเป็นพันธมิตรของเราเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะสมมติว่าคุณเข็มอยากจะออมเงินเพื่อ ซื้อบ้านแล้วกัน เราก็จะรู้ว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างจากโครงการบ้านชั้นนำที่จะมาผูกกันเป็นพันธมิตรด้วย ดังนั้นตอนนี้เราอยู่ในช่วงเฟสหนึ่งก่อน
อืม
เราบริหารจัดการในเรื่องของการลงทุนก่อน แต่ว่าเฟสต่อๆไปก็จะมีการเพิ่มเติมสิ่งต่างๆเข้ามา สุดท้ายแล้วนะครับ คนที่มาใช้บริการแพลตฟอร์ม KTBST Wealth Advice เนี่ยก็จะรู้สึกสบายใจที่ตัวเองสามารถออมเงินได้ลงทุนได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ นอกจากนี้ก็ยังรู้สึกมีความสุขด้วย เพราะว่า ไม่ใช่มาออมจัดการลงทุนกันอย่างเดียว แต่ว่ามีสิ่งที่มาเป็นสิทธิประโยชน์ในการตอบสนองคุณภาพชีวิตได้นะอันนั้นก็เดี๋ยวรอในเฟสถัดๆไปครับ
ครับผมคือต้องบอกว่าตัวนี้เป็น KTBST Wealth Advice เนี่ยเป็นระบบวางแผนจัดการทางการเงินอัตโนมัตินะคุณพงศ์ก็คืออาจจะมีความรู้ไม่มากหรือมีความรู้หรือมีความรู้มากก็ตามเนี่ยก็สามารถใช้บริการนี้ได้
ครับ
จุดเด่นแล้วก็ จุดเด่นของบริการนี้แล้วก็ความเหมาะสมหรือเหมาะสมสำหรับนักลงทุนกลุ่มไหนท่านใดยังไงบ้างครับคุณพงศ์
ต้องบอกว่าถ้าเหมาะสมกับกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มคนที่บอกว่ามีเป้าหมาย แต่ไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการไง เพราะว่าเลือกกองทุนเองไม่ถูกหรือว่าเวลาตลาดขึ้นตลาดลง ไม่รู้ว่าจะสลับสับเปลี่ยนตัวไหนดี มีกองทุนใหม่ๆเกิดขึ้นจะไปเลือกตัวไหนดี คือเรียกว่ามีเป้าหมายแต่ไม่รู้จะบริหารจัดการไง แพลตฟอร์มตรงนี้ครับจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าไอ้การที่เราคัดเลือกกองทุนมา แล้วก็จัดสรรสินทรัพย์เป็นพอร์ตให้เนี่ยเราไม่ได้จบแค่นั้นนะ เพราะว่าทีมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนเนี่ยจะคอยติดตามตัวกองทุนรวมรวมทั้งภาวะตลาดทุนอย่างสม่ำเสมอ บางทีสัดส่วนที่เรากำหนดไว้เบี่ยงเบนไปยกตัวอย่างเช่นว่าเวลาหุ้นดีดตัวเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะสัดส่วนของหุ้นก็จะเยอะขึ้นกว่าสัดส่วนของสินทรัพย์ประเภทอื่น เราจะทำการที่เรียกว่า rebalance ก็คือปรับสัดส่วนให้ ขายหุ้นออกเพื่อเป็นการทำกำไร
อืม
แล้วก็ไปซื้อสินทรัพย์ตัวอื่น เพื่อที่จะได้มีการปรับสัดส่วนให้อยู่ในระดับที่เราตั้งสมมติฐานไว้ว่าเนี่ยแหละคือระดับที่เหมาะสม ดังนั้น
อืม
คือไม่ใช่แค่ช็อตแรกมาวางแผนแล้วจบ แต่ว่าเราดูแลบริหารจัดการให้ตลอดทางด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยสำหรับคนที่มีเป้าหมายแต่ว่าไม่ได้มีเวลาในการมาติดตามการลงทุนมากนัก
อา
ซึ่งจากการที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ย ภายใต้ 6 เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยก็ถือว่าน่าชื่นใจนะครับคุณเข็มเพราะว่าหลักๆแล้วประมาณสัก 40% ของคนที่มีเป้าหมายเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายการออมเพื่อการเกษียณโอ้ซึ่งเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วน่าชื่นใจมากเลยในช่วงปัจจุบัน
อืมดีนะครับดีนะอืมๆต้องบอกว่า
รองลงมาก็คือเป็นการตั้งเป้าหมายเรื่องการซื้อบ้านนะโอ้โหก็ถือว่าเป็นการสร้างรากฐานให้กับชีวิตที่ดี
ครับผมเนาะต้องบอกว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยหลายคนก็คงอยากจะออมเงินนะเนาะแต่บางทีไม่อาจจะไม่มีความรู้เรื่องเงินเงินทองทองหรืออาจจะไม่มีคอยให้คำอาจจะหาใครคอยให้คำปรึกษาอาจจะอ่านข้อมูลมาแล้วแต่พอสิ่งสุดท้ายก็ไม่กล้าลงทุนหรือยังกลัวๆกล้าๆอยู่ มาใช้บริการนี้ได้นะคุณพงษ์ก็บอกว่าเรา
ใช่ครับ
มีผู้จัดการกองทุนแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินเนี่ยคอยกำกับดูแลแล้วก็เลือกให้อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้นะครับคุณพงษ์เนาะ ต้องบอกว่าเป็นบริการที่ฟังดูแล้ว การเกษียณสำคัญนะแล้วก็ ทางบริการของเราก็จะมีเนี่ยตอบโจทย์ตอบวัตถุประสงค์หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับก็ลองมาใช้บริการดูได้นะครับแล้วคุณพงษ์ลองแนะนำหน่อยว่า
นี้ ได้
ผู้ที่สนใจเนี่ยฟังแล้วดูแล้วแบบโอ้อยากลงทุนแล้วตอนเนี้ยเริ่มยังไงดีครับคุณพงษ์ติดต่อเข้าไปที่ไหนยังไงได้บ้าง
ก่อนที่จะไปสู่ตรงนั้นเนี่ยผมกล่าวเสริมนิดนึงคือเมื่อกี้บอกว่าสำหรับคนที่มีเป้าหมายแล้วท่านผู้ฟังก็อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดฉันไม่มีเป้าหมายล่ะจะมาลงทุนได้ไหมจริงๆก็ตอบว่าทำได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ลงทุนหลายท่านเหมือนกันที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีเป้าหมายแต่ว่าขอมาใช้บริการได้ไหมเพราะว่าอยากจะใช้ในส่วนอะไรในส่วนของการบริหารจัดการคัดเลือกกองทุนรวมช่วยปรับสัดส่วนให้นั่นเอง
อ่า ได้นะครับ อยากได้ผลตอบแทนนะอยากได้ผลตอบแทน
ถามว่า ใช้ จะได้ผลตอบแทนคือเรียกว่ามันเป็นการกระจายสไตล์การลงทุนแล้วกันแทนที่เราจะไปลงทุนเองมีสไตล์แบบนึงไหนลองหยอดเงินมาที่แพลตฟอร์มอันนี้หน่อยซิแล้วให้แพลตฟอร์มนี้ช่วยบริหารจัดการให้เรียกว่าเป็นกระจายสไตล์การลงทุนของเรานะดังนั้นมีเป้าหมายก็ได้มีเป้าหมายก็ดีไม่มีเป้าหมายก็มาใช้บริการได้นะครับ
อืม อ่าได้เราจะ
คราวนี้สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถมาใช้บริการได้อย่างสะดวกง่ายได้นะครับเป็นการเปิดบัญชีแบบช่องทางออนไลน์หรือที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ktbst.co.th นะครับเลือกหัวข้อผลิตภัณฑ์การซื้อขายหลักทรัพย์ในประเทศแล้วก็ไปเลือกที่บริการ
อ่า
Wealth Advice ในนั้นจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะแล้วก็ลองคลิกที่คำว่าเปิดบัญชีพอคลิกเปิดบัญชีก็จะพาไปสู่ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนและซึ่งทาง KTBST ใช้ รูปแบบของ NDID ก็คือเป็น National ID ในการยืนยันตัวตนนี้เอง ใครก็ตามสนใจก็สามารถรองรับได้ 4 แอปพลิเคชันนะฮะก็คือ K Plus ของทางธนาคารกสิกรไทย มี KMA ของธนาคารกรุงศรี SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์ และบัวหลวง M Banking ของธนาคารกรุงเทพ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเปิดบัญชีแล้วเสร็จทำ NDID แล้วเสร็จก็จะต้องมีการผูกบัญชีก่อน เพราะว่าเวลาที่เราวางแผนในการลงทุนเนี่ยก็จะมีการ ตัดเงินจากบัญชีเงินฝากของเราอย่างสม่ำเสมอเป็นรายเดือนหรือว่ารายงวดตามที่เราตั้งไว้สำหรับใครก็ตามที่บอกว่าอยากจะถอนเงินอย่างเช่นการบริหารเงินหลังเกษียณเนี่ยก็จะมีการโอนเงินจากกองทุนไปสู่ที่บัญชีออมทรัพย์ให้ ดังนั้นก็เลยต้องมีการผูกบัญชีไว้ก่อนนะ อันนี้คือในขั้นตอนการเปิดบัญชีเนาะต่อมาในการขั้นตอนการใช้งานเนี่ยเวลาที่เข้าไปแล้วก็จะมี 6 เป้าหมายให้เลือกตอนนี้เฟสแรกก็คือเลือกแค่เป้าหมายเดียวไปก่อนนะครับเวลาเลือกเป้าหมายเสร็จปุ๊บก็บอกว่ามาทำแบบประเมินความเสี่ยงที่ยอมรับได้กันก่อน เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญตรงที่ว่ามันจะใช้เป็นตัวคำนวณนะ จำนวนเงินที่เราจะต้องออมเพราะว่าผลตอบแทนคาดหมายที่เราได้เยอะเราก็อาจจะออมน้อยหน่อยผลตอบแทนคาดหมายเราอาจจะได้น้อยก็ต้องออมเยอะหน่อยอย่างนี้เป็นต้นแต่สุดท้ายเนี่ยเราเลือกพอร์ตให้มันตรงกับจริตของเราก็คือว่าเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ก็ให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นตัวประเมินนะจากแบบประเมินความเสี่ยงไว้ให้ เวลาที่ตั้งเป้าหมายแล้วทำแบบประเมินความเสี่ยงแล้วต่อมาคือให้ข้อมูลเป้าหมายกับทางแพลตฟอร์มแล้วบอกว่าจะตั้งเป้าจำนวนเงินกี่บาทภายในระยะเวลากี่ปี
อา
ก็จะบอกมาให้เลยว่าควรจะต้องออมเงินเป็นจำนวนเงินกี่บาทต่อเดือนผู้ลงทุนมาถึงขั้นตอนนี้ก็ต้องมีการตัดสินใจละตัดสินใจอะไรตัดสินใจว่าจะออมเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะแพลตฟอร์มบอกว่าต้องออมสัก 15,000 บาทแล้วกันเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยขอออมมากกว่านั้นอยากจะออมสัก 17,000 บาทก็สามารถหยอดตัวเลขเข้าไปได้นะครับ
อืม
เป็นการออมต่อเดือนแล้วกันซึ่งเราเองก็เปิดไปให้ว่าเฮ้ยออมต่อเดือนเนี่ยออมได้หลากหลายแบบนะโดยทั่วไปคือเงินเดือนออกวันที่25ใช่ไหมครับแพลตฟอร์มก็จะบอกว่าโอเคงั้นเลือกวันที่25เป็นการออมในช่วงปลายเดือน แต่ถ้าเกิดออมปลายเดือนแล้วยังไม่สะใจก็ยังมีต่อให้อีกบอกว่างั้นออมต้นเดือนด้วยได้ <laughs> ก็ด้วยนะอย่างเช่นว่าเลือกเป็นวันที่1เป็นต้นหรือบางท่านบอกว่าอยากจะออมกลางเดือนล่ะก็มีให้เลือกว่าเป็นวันที่16ดังนั้นในแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถทำ DCA หรือว่าออมเงินเป็นรายงวดเนี่ยได้ถึง3ครั้งในต่อเดือนนะก็คือต้นเดือนคือวันที่1กลางเดือนคือวันที่16แล้วก็ปลายเดือนคือวันที่25จะใช้ทั้ง3แบบเลยก็ได้หรือว่าจะใช้1ครั้งในแต่ละเดือนก็ทำได้ด้วยเช่นกันเห็นไหมครับมันมีความสะดวกสบายมากและที่สำคัญนะครับคือ
กำหนดเองได้เลยเนาะเอาตามความถนัดของเราเลยอืม
ใช่ครับและที่สำคัญก็คือไม่ได้มีการกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการออมแต่ละเดือนด้วยเพราะว่าเราอยากจะ
โอ้ดีจังเลยอืม
สนับสนุนให้มีการออมการลงทุนกันอย่างจริงๆจังๆดังนั้นใครก็ตามจะออมแบบ1บาทเนี่ยต่อเดือนก็สามารถทำได้ด้วยนะ
ก็ทำได้อ้อออมได้เหมือนกันนะครับอืม
แต่ว่าทางที่ดีก็คือควรจะออมมากกว่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเป้าหมายได้อย่างมั่นคงมั่นใจได้เร็วขึ้นครับ
ออมหนักกว่าครับ โอ้ดีจังเลยต้องบอกว่าเป็นบริการที่สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับทั้งการออมการวางแผนทางการเงินแล้วก็การสร้างผลตอบแทนในอนาคตที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกกลุ่มคนเลยนะครับต้องบอกว่าจะมีจุดประสงค์หรือไม่มีจุดประสงค์ก็ได้ก็มาใช้บริการได้เป็นช่องทางการเก็บเงินแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่มีผู้เชี่ยวชาญคอยกำกับดูแลก็ต้องบอกว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสะดวกสบายจริงๆนะคุณพงษ์ ทำในมือถือก็ได้ใช่ไหมคุณพงษ์เนาะในมือถือก็ได้ทำบน
ทำในมือถือได้ก็เรียกว่าเข้าได้2ช่องทางนะช่องทางแรกคือทางเว็บไซต์
อ่าสองทาง
KTBST e-service กับช่องทางที่2คือ Mobile Application KTBST Live ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วยนะครับเรียกว่า
อ่า
หลากหลายครบจบในที่เดียวจริงๆ <laughs> อยากจะเชิญชวนให้มาใช้บริการกันก็เรียกว่าโดยรวมนะฮะ
ดีนะครับ
Wealth Advice เนี่ยจะช่วยสร้างความสบายใจที่ทำให้เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยบรรลุด้วยวิธีในการบริหารจัดการลงทุนที่อาศัยทักษะประสบการณ์ของทีมนักวิเคราะห์ของ KTBST ครับ
ครับผมต้องบอกว่าเป็นชื่อบริการ KTBST Wealth Advice นะครับเราก็อยากให้ทุกคนได้สร้าง Wealth ให้กับทุกคนเลยนะครับจากการใช้บริการนี้นะครับก็นี่เป็นข้อมูลนะครับลองถ้าท่านใดมีคำถามก็หรืออยากติดต่อสอบถามก็โทรมาได้ที่ KTBST นะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาและคอยให้คำแนะนำในการใช้บริการนี้อยู่นะครับหรือลองเข้าไปทางเว็บไซต์แล้วก็ดูขั้นตอนได้เนาะคุณพงษ์ว่าขั้นตอนทำยังไงเนาะมันจะมีบอกอยู่นะครับอ่ะนี่ก็เป็น รายการ Financial Shop สำหรับวันนี้นะครับเรามาแนะนำการออมเงินการวางแผนทางการเงินกันนะครับกับบริการของ KTBST Wealth Advice นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพลมากนะครับที่มาให้คำแนะนำเราในวันนี้แล้วก็ท่านใดมีคำถามหรืออยากสอบถามพูดคุยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง KTBST นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่นะครับสำหรับรายการในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ